สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับครูผึ้งอีกครั้งนึงนะคะ วันนี้ แน่นอนค่ะ EP ที่ 13 แล้ว เราจะต้องสอบกันอีกแล้ว ขออนุญาตทวงงานด้วยนะคะ งานของครูผึ้งต้องส่งด้วยนะคะ ครูผึ้งทั้งปริ้นให้ทั้งเคลือบให้ แค่เพียงหนูไปประกอบร่างมัน และศึกษาคำที่อยู่ในนี้ทั้ง 8 มุม และเอาออกมานำเสนอทั้งอ่านและวิเคราะห์ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นหนูแต่ละกลุ่มจะได้ไม่เหมือนกัน หนูอย่าลืมทำงานส่งครูผึ้งด้วยนะคะ มีคะแนนให้นะคะ พร้อมที่จะ ลุยกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย มาดูตั้งแต่ข้อแรกนะคะ นกอินทรีกำลังสร้างรังอยู่ ครูบุญเสริมร้อง น้องครูบุญเสริมขอร้องน้องพลอย อย่าเอาไม้ไปขว้างมันนะ จากข้อความนี้มีคำควบกล้ำแท้และควบไม่แท้เนี่ย กี่คำคะ อย่างละกี่คำมาดูนะคะ นกอินทรีหนูจำได้ไหมคะ ที่เราเคยท่องกัน เราจำกันได้ไหมเอ่ย สวดทรงซาบซางทรายสุดโสหมายนกอินทรีมัตซีอินทรีมีเทิดนนทรีพุทธาเภาสวงไซซับแทรกวัดโสมนัสฉะเชิงเทราตัวทอรอเหล่านี้เราออกสำเนียงเป็นเสียงซอ นั่นคือคุณนักร้องเสียงเพี้ยนนะคะ เปลี่ยนเสียงเพี้ยนเสียงนะคะมาดู อินทรี อินทรีเป็น ควบไม่แท้ ต่อมา คำว่าสร้าง สร้างแท้หรือไม่แท้ เสริมแท้หรือไม่แท้ ต่อมาพลอยแท้หรือไม่แท้ ขว้างแท้หรือไม่แท้ลองนับดูค่ะ 1 2 3ให้เวลา 30 วินาทีค่ะ ติ๊กตอก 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 ทะแนน นี่ไง 3 คำ ที่เป็นแท้ และ ไม่แท้ 2 คำ ต่อมา ลิงน้อยมีนิสัยซุกซนวิ่งไปเหยียบขาของใครวิ่งไปเหยียบขาของมดแดง มดแดงก็บอกให้ขอโทษแต่ลิงน้อยเนี่ยไม่ยอมขอโทษ มดแดงจึงชวนเพื่อนมารุมกันต่อย ลิงน้อยลิงน้อยได้รับความบาดเจ็บมากจนทนไม่ไหวจึงยอมขอโทษมดแดง ถ้ามดแดงเนี่ยเป็นคนมดแดงเนี่ยควรถือคติใด ที่จะทำให้เหตุการณ์นี้สงบลง
เอาลูกอ่ะผู้สาทำให้แล้ว เรียบร้อยไปถึงผู้สาจัดเสร็จเรียบร้อย
มาดู 1. น้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ 2. บุญคุณต้องทดแทนแค้นต้องชำระ 3. เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร 4. ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่อยากให้มีเหตุเกิดขึ้นต้องไป เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรนะคะ ต่อมาข้อต่อมาประโยคในข้อใดมีคำพยัญชนะต้น2ตัวออกเสียงควบกล้ำแสดงว่ามันเป็นยังไงคะมันเป็นควบแท้ถ้าหนูตีโจทย์ไม่แตกหนูต้องจับ keyword ให้ได้วิธีการจับ keyword คือ ข้อที่โดดเด่นที่สุดที่ไม่เหมือนพวกคือคำตอบที่ถูกที่สุดมาดูข้อ1จึงสะองค์ทรงสำอางทั้งอินทรีย์ ข้อ2หวีเกตกันไรใส่กรอบหน้าข้อ3เมื่อสิ้นเสร็จทรงเสด็จลีลาข้อ4ทรงสุคนปนทองเรืองรององค์ ข้อนี้จึงตอบ กรอบไงคะคำว่ากรอบ เป็นควบแท้เพียงข้อเดียวที่เหลืออินทรีย์เสร็จและทรงเป็นควบไม่แท้นั่นเองต่อมาดูในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็ตอบคำถามข้างล่างคำถามข้างล่างเห็นสีแดงไหมเขาบอกว่าไม่ใช่ใช่ไหมมาดู นักเรียนค่ะขอความกรุณาเงียบค่ะครูกำลังอัดคลิปค่ะ แฝกเป็นหญ้าชนิดหนึ่งขึ้นเป็นกอใบแบนยาวใช้มุงหลังคาและใช้ทำยาเป็นพืชที่มีระบบรากลึกเมื่อปลูกแล้วจะช่วยรักษาหน้าดิน พระองค์จึงทรงแนะนำให้นำหญ้าชนิดนี้ไปปลูกเป็นขั้นบันไดเพื่อเป็นการป้องกันการพังทลายของหน้าดินเพราะเมื่อฝนตกลงมาหญ้าแฝกจะช่วยดูดซึมน้ำไว้ไม่ทำให้ดินและน้ำไหลไปสู่ที่อื่นทำให้เขตพื้นที่ในแถบนั้นมีความชุ่มชื้น ข้อความใดไม่ใช่จุดประสงค์ของการปลูกหญ้าแฝก หญ้าแฝกเป็นไงคะเป็นหญ้าที่ ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยท่านทรงดำริให้ปลูกในภาคเหนือเพื่อป้องกันการพังทลายของหน้าดินใช่ไหมแล้วก็เวลาที่ เคยเห็นใช่ไหมใครไปเที่ยวทางเหนือเนี่ยถนนเนี่ยมันจะต้องผ่านอ้อมภูเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ทางเหนือเนี่ยมันเป็นที่ภูเขาสูงใช่ไหมก็จะเป็นถนนเนี่ยตัดผ่านอ้อมภูเขาจากนั้นเมื่อ ดินถล่มลงมาหญ้าแฝกเนี่ยก็จะรับดินไว้หรือหินถล่มลงมาเล็กๆน้อยๆเนี่ยหญ้าแฝกก็จะรับหินหรือดินไว้เพื่อไม่ให้มันถล่มลงมาทับท้องถนนหรือทับรถให้เกิดความเสียหายของราษฎรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น หญ้าแฝกเนี่ยข้อไหนที่ไม่ได้บอกจุดประสงค์ การปลูกคืออะไรคือช่วยเสริมรายได้ให้แก่ราษฎรนั่นเองเพราะในนี้ในกรอบสี่เหลี่ยมไม่ได้บอกทั้งๆที่เราก็รู้ว่า
ยังระแวงไอ้ส้มโอเลยว่ะ ไอ้ ไม่ใหญ่หน้าบ้าน
เพราะเราก็รู้ว่าในกรอบเนี้ย
กินส้มโอ มีคนเอาส้มโอมาให้แกกินแกก็กิน
ในตัวของมันก็คือหญ้าแฝกเนี่ย
กินแล้วแกก็หงายท้องไปเลย
ในความเป็นจริงก็คือเป็นยังไง
เป็นลมไปเลย แกบอกว่าแกเห็นปอบ
หญ้าแฝกเนี่ยเป็น
นะที่บ้าน
พืชที่สามารถเอาไปทำหลังคาได้แต่ว่าในเนี้ยไม่ได้บอกว่า
เขาบอกว่า ไม่มีลุงคนนึงเขาเอาส้มโอไม่ใช่ไม่ใหญ่
แสน เบาๆอัดคลิป
แล้วลูกสาวเขาก็ปอกให้กิน คน
แล้ว
ลุงคนนั้นเขาก็มาเยี่ยมแกไม่สบายด้วย
นี่จะตีให้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ได้บอกว่า
ลูกสาวแกปอก
เอาไปเสริมสร้างรายได้ให้แก่ราษฎรถูกต้องไหมคะเราต้องไม่ออกนอกกรอบของมันนะคะเวลาการอ่าน
ไม่ได้มา
ต่อมาข้อใดคือข้อคิดเห็น 1. หนุ่มสาว ยุคใหม่ถ้าจะสวมแว่นกันแดดต้องเป็นแว่นดำสนิทจึงจะดูทันสมัยและไม่เชย 2. บ้านเมืองเราเป็นบ้านเมืองร้อนมีแสงแดดจ้าเกือบตลอดทั้งปี 3. จากสู่แพทย์บอกว่า แว่นสีเข้มมากๆบางชนิดเพียงแต่ช่วยกรองแสงของแดด ที่เรามองด้วยตาเปล่าเท่านั้นและ 4 แต่ในแสงแดดยังมีรังสีร้ายแรงคือรังสีอัลตราไวโอเลตแฝงอยู่ ข้อใดคือข้อคิดเห็นคะข้อคิดเห็นจะมีคำว่าถ้าหาก แล้วอะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ1ค่ะ ข้อความใดเป็นข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงคือข้อความที่มีอยู่จริงและสามารถที่จะพิสูจน์ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้แทบไม่ต้องอ่านเลยค่ะข้อนี้จึงตอบจังหวัดเชียงใหม่อยู่ในภาคเหนือของประเทศไทยนั่นเอง ต่อมาหนูดูในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ ดูข้อกข้อขอข้อคอข้องอนะคะสุริยุปราคาเกิดจากดวงจันทร์โคจรมาอยู่ตรงกลางระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ในแนวเส้นเดียวกันทำให้ดวงจันทร์
ฝนตกว่ะ ฟังแต่รู้ใช่ไหม
บังแสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังพื้นโลกคนไทยสมัยโบราณ เรียกปรากฏการณ์นี้ว่าคราด เนื่องจากเชื่อว่าเกิดจากราหูอมพระอาทิตย์
กบกินเดือน กบกินเดือนแล้ว
คนส่วนใหญ่ให้ความสนใจกับ
มา
การเกิดสุริยุปราคาซึ่งอาจเกิดขึ้นเพียง2 ครั้งต่อปีเท่านั้นการดูสุริยุปราคาควรใช้แว่นตาที่ติดแผ่นกรองแสงโดยเฉพาะ ไม่ควรใส่แว่นตากันแดดนะคะ ข้อความนี้ข้อใดเป็นข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงเชื่อมโยงข้อเท็จจริงดู keyword ของมันอะไรเป็นข้อเท็จจริงคะข้อกอนั่นเองสุริยุปราคาเกิดจากดวงจันทร์โคจรมาตรงกลางระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ในแนวเดียวกันทำให้ดวงจันทร์บังแสงจากดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังพื้นโลกค่ะ
มีแก้วนี้สิ จะใส่เบียร์อยู่นะ
ต่อมาข้อใดต่อไปนี้เป็นความคิดเห็นเกี่ยวกับวาฬ มันคือปลาที่เราเรียกกันแต่จริงๆมันไม่ใช่ปลามันคือสัตว์ดึกดำบรรพ์ตั้งแต่เมื่อ3ล้านปีที่แล้ว300ล้านปีที่แล้วหรือ 3,000 ล้านปีที่แล้วที่มันยังดำรงชีวิตอยู่จนทุกวันนี้โดยเฉพาะวาฬเนี่ยจะมีสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดของมันตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือวาฬสีน้ำเงินมีความสูงขนาด ตึก3ชั้นถูกต้องไหมคะ มาดู 1เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมออกลูกครั้งละ1ตัว 2เป็นสัตว์น้ำขนาดใหญ่ที่น่าจะเห็นใจเพราะคนไทยล่าเป็นอาหารเจอหรือยัง keyword ของมันคำว่าน่าเห็นใจนี่คือข้อคิดเห็นนั่นเอง ไม่ต้องอ่านข้ออื่นเลยถ้าเราเจอแล้วเราตอบได้เลยจ้า ยกเว้นเราไม่ชัวร์แต่จริงๆถ้าอ่านเยอะก็ดีนะคะจะได้อ่านได้หลายๆบรรทัดนะ เพราะว่าเขาสถิติเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยอ่านหนังสือปีละแค่3บรรทัดเท่านั้นเพราะฉะนั้น ทำลายสถิติคนไทยให้ได้นะคะเพราะคนไทยอ่านหนังสือน้อยเราจึง เสียรู้ชาวต่างชาตินะคะ มา ใครมีมารยาทในการอ่านมากที่สุด มารยาทในการอ่านคือ ไม่เสียงดัง ไม่โวยวายและ ไม่ พูดคุยตลอดเวลา ในขณะที่เพื่อนเราอ่านหนังสือหรือแม้กระทั่งกินอะไรในขณะอ่านหนังสือก็ตามนี่ไม่ใช่มารยาทในการอ่าน นะคะ ฉีกหนังสือก็ไม่ได้ พับมุมก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบอะไร ให้เวลาอ่าน30วินาที ข้อนี้จึงตอบข้อ4ไง น้ำนั่งอ่านน้ำเนี่ยอ่านหนังสือสอบอย่างตั้งใจไม่เสียงดังรบกวนผู้อื่นแต่พอมาดูนิดสิคะ อ่านหนังสือนิทานให้เพื่อนฟังในห้องสมุดได้ไหมคะห้องสมุดต้องเป็นที่เก็บเสียงต้องไม่มีเสียงน้อยพับมุมหนังสือเลยไม่ถูกต้องเพราะจะทำให้หนังสือขาดง่าย ต่อมา หน่อยนี่ร้ายกาจที่สุดเพราะอะไรหยิบบันทึกส่วนตัวของเพื่อนมาอ่านให้เพื่อน ฟัง หรือหยิบบันทึกส่วนตัวของเพื่อนเนี่ยมาอ่านในขณะที่เพื่อนเผลอก็ไม่ได้เพราะ คนนี้ถือว่าเป็นเพื่อนที่เลวเอาความลับของเพื่อนมาอ่าน ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของตัว อักษรบรรจง การที่เราเขียนหนังสือตัวบรรจง ครึ่งบรรทัดหรือเต็มบรรทัดก็ตาม ครูสอนเสมอให้เขียนแบบไหนคะ หัวกลม หลังคาโค้งตัวตรง เพราะฉะนั้น การที่เขียน เอียง เขียนอะไรพวกนี้ เป็นยังไงคะ ไม่ใช่การเขียนที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ ข้อ 4 ค่ะ เขียนอักษรเอียงในทิศทางเดียวกัน เอียงไม่ได้ต้องตัวตรง หัวกลมหลังคาโค้งเท่านั้นนะจ๊ะ มาดูใครมีมารยาทในการเขียนมากที่สุด การเขียนบนโต๊ะได้ไหม ไม่ได้ เขียนตามห้องน้ำได้ไหม ไม่ได้ เขียนตาม รถเมล์ด้านหลังเบาะได้ไหม ไม่ได้ เพราะมันทำให้ข้าวของของผู้อื่นเสียหาย เขียนตามหลังรถครูได้ไหม ไม่ได้ เพราะสีของ รถยนต์เนี่ยจะเสียหายจากฝุ่นละอองเล็กๆเนี่ยมันเป็นเม็ดทราย เมื่อเขียนลงไปปั๊บ เป็นยังไงคะ เม็ดทรายนั้นก็จะไปขูดขีดรถทำให้เกิดริ้วรอยแล้วก็เสียเงินค่าทำสีอีก เพราะฉะนั้น มาดูในข้อแต่ละข้อ 1 เอกนำข้อความของผู้อื่นมาเขียนโดยไม่อ้างอิงที่มาได้ไหมไม่ได้ การที่เราจะคัดลอกงานของผู้อื่นมาเราต้องรู้จักการอ้างอิง เพราะถ้าเกิดเราไม่อ้างอิงถือเป็นการขโมยงานเขียนของผู้อื่น มีโทษทั้งจำทั้งปรับนะคะ เป็นการลอก ลิขสิทธิ์ทางปัญญาของผู้อื่นนะ ต่อมา 2 อิ๋วชอบเขียนวิจารณ์ลงในงานเขียน ข้อ 3 อูให้ความสำคัญกับอักขระของการเขียนให้ถูกต้อง และ 4 แอนเขียนหนังสือตัวโตมองเห็นเด่นชัด ใครมีมารยาทเขียนมากที่สุด ก็ต้องเป็นอูไง เพราะว่าอูให้ความสำคัญของการเขียนอักขระให้ถูกต้องใช่ไหม ทั้งตัวการันคำถูกคำผิดนี่คือคนที่มีมารยาทในการเขียนใช่ไหม แต่ถ้าเขียนแล้ววิจารณ์คนอื่นเนี่ยไม่ต้องเขียนเลย เขาเรียกว่าพวกปากหอยปากปูไง แต่ถ้าเกิดเราเขียนเพื่อวิเคราะห์วิจารณ์วรรณคดีเนี่ยได้ แต่ถ้าเขียนวิจารณ์เพื่อนวิจารณ์ งานเขียนไปในทางลบทั้งหมดไม่ได้ ถ้าอย่างสมมติว่าเราจะวิจารณ์งานวรรณคดีของ เอาสี่แผ่นดินของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชแล้วก็วิจารณ์ไปในทางที่ถูกต้อง การวิจารณ์มันจะมีวิจารณ์แบบ เชิงบวกกับเชิงลบ เราก็ต้องวิจารณ์ในลักษณะอย่างเช่น สมัยโบราณ ในวังเขาไป ขับถ่ายที่ในอะไรคะในอุโมงค์ใช่ไหมแต่ในปัจจุบันเนี่ยขับถ่ายที่ในห้องน้ำสมัยโบราณในอุโมงค์เป็นยังไงมองเห็นคอใช่ไหมของแต่ละคนมองหน้ากันลอกแรกลอกแรกใช่ไหมแต่ในปัจจุบันต้องปิดทึบมองไม่เห็นกันใช่ไหมคะนี่คือการวิจารณ์ว่ามันมีการเปรียบเทียบว่าสมัยอดีตกับปัจจุบันอาจจะเป็นเพราะว่าในวังอ่ะสมัยโบราณเรายังไม่มีส้วมที่ทันสมัยอย่างนี้เป็นต้นแต่ถ้าวิจารณ์โอ้ยมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้นี่คือการวิจารณ์ที่ไม่ถูกต้อง ต่อมาข้อใดเป็นมารยาทของการเขียนที่ดีมารยาทของการเขียนที่ดี keyword มันอยู่ที่ไหนเขียนถูกต้องและชัดเจนนั่นเองต่อมาบุคคลในข้อใดขาดมารยาทในการฟัง การฟังที่ดีจะต้องฟังอย่างตั้งใจต้องไม่กินขนมในการฟังต้องไม่พูดแทรกในขณะที่ผู้พูดกำลังพูดอยู่หน้าชั้นเรียน ใช่ไหม ไม่ใช่แทรกตลอดเวลานี่คือไร้มารยาทมารยาททราม และที่สำคัญ ต้องหันไปฟังเขาอย่ามัวทำอย่างอื่นที่ไม่สนใจผู้พูดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบอะไรใครขาดมารยาทก็คือแสดงว่าไม่มีมารยาทในการฟังเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ ข้อ2ไงมาลีเนี่ยซักถามตลอดเวลาในขณะที่ฟังบรรยายนี่น่าเกลียดมากทะลุกลางป้องนะ ต่อมาหลักการปฏิบัติให้ผู้ฟังและผู้ดูคล้อยตามความคิดเห็นของตนเนี่ยต้องทำอย่างไร keyword ของมันก็คือการที่เราจะพูดหรือเล่าอะไรให้ใครฟังสักคนหนึ่ง เราจะต้องมีตัวอย่างเพื่อรองรับเพื่อให้เขาเห็นภาพยิ่งเป็นคลิปวิดีโอยิ่งดียกตัวอย่างเช่น โฆษณาผลิตภัณฑ์หนึ่งที่เป็นอาหารเสริม เขาเป็นดาราท่านหนึ่งก็มีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วเพราะว่าเป็นดาราจะทำให้คนอื่นเนี่ยคล้อยตามง่ายสองยิ่งเขาบอกว่าแม่เขาเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยเดินไม่ได้ลุกเหินเดินยากแต่พอเขากินแม่เขาเนี่ยกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้าไป ทำให้มีสุขภาพดีเดินเหินได้คนจะเริ่มคล้อยตามไหมคะเมื่อมีภาพ ทั้ง ภาพเก่าที่เดินไม่ไหวกับภาพใหม่ที่เดินไหวใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจึงจำเป็นต้องมีตัวอย่างสนับสนุนให้ผู้ ตามเนี่ยผู้ดูคล้อยตามเราเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ4ไงคะ ต่อมาข้อใดแสดงถึงมารยาทในการฟังที่ดี มารยาทในการฟังที่ดีบอกไปแล้วเพราะฉะนั้นข้อนี้ให้เวลาอ่าน30วินาทีค่ะ มาดู1หน่อยและนิดคุยตลอดเวลาในเวลาที่ดูภาพยนตร์ แน่นอนค่ะโดนข้างหลังถีบเบาะแน่นอนเพราะ คุยทำไมเขาอยากดูหนังใช่ไหมทุกคนซื้อตั๋วมาเหมือนกันหมดใช่ไหมอยู่ๆก็ไอ้หน้าหนอน2ตัวเนี่ยคุยกันเพราะฉะนั้นโดนบาทาฟาดไปที่พนักพิงแน่นอนบับบับแล้วจากนั้นคนข้างหน้าก็จะแบบ เกิดอะไรขึ้นวะอะไรเงี้ย ถ้าหนูไม่เคย มานั่งข้างหน้าครูนะคะเดี๋ยวครูจะทำให้ดู มาอ้อมฟังและจดบันทึกขณะที่เข้าประชุมนี่ดีไหมดีเพราะว่าจะได้รู้ว่าเขา พูดอะไรเขากล่าวถึงอะไรวันนี้มีข้อ สรุปอะไรบ้างและจะต้องพัฒนาปรับปรุงแก้ไขอะไรบ้าง ต่อมาแอมนั่งวาดรูปเล่นขณะที่ครูอธิบาย ได้ไหมไม่ดีต่อมานาอ่านหนังสือพิมพ์ขณะที่ฟังสัมมนาก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบอ้อมไงคะ ต่อมานิทานพื้นบ้านเรื่องปลาบู่ทองมีข้อคิดสำคัญของเรื่องคืออะไรปลาบู่ทองหนูเคยรู้จักไหมน่าจะรู้จักแหละเพราะว่าช่อง7จะต้องเอามา ทำเป็น ละครบ่อยมาก ก็จะมีนางเอื้อยนางอ้ายมีแม่คณิตถีมีแม่คณิษฐาใช่ไหมแล้วก็มีพระราชาแล้วก็มีพ่อของเขาใช่ไหมเรื่องนี้ก็กล่าวถึง นางคณิษฐาใช่ไหมซึ่งเป็นเมียแรกใช่ไหมมีลูกชื่อเอื้อยแล้ว ถูกพ่อเนี่ยตีตกน้ำตายแล้วก็มาเกิดเป็นปลาบู่ทองจากนั้นลูกก็ไปร่อนลำให้แม่กินเมื่อรู้ว่าเป็นแม่ใช่ไหมต่อมาโดนนางคณิตถีกับอ้ายซึ่งเป็นน้องเนี่ย แล้วก็แม่เลี้ยงใหม่เนี่ยนะทำยังไง รู้ว่าเป็นนางคณิษฐามาเกิดใหม่ก็รังแกเขาก็เอาเขาไปทำ แกงส้มกิน ลูกก็เลยเอาเกล็ดปลาของแม่เนี่ยไปฝังดิน อยู่ๆก็งอกมาเป็นมะเขืออีก พอเป็นมะเขือนางอ้ายกับคณิตถีก็ไปรังแกเขาอีกถอนรากถอนโคนเด็ดเด็ดทั้งต้นเลย ก็เลยเอาแม่เนี่ยไปฝังไกลๆเลยแล้วก็ฝากเทพาอารักษ์ไว้ก็เลยกลายมาเกิดเป็นต้นโพเงินโพทองใช่ไหม ก็เป็นความมหัศจรรย์ของเรื่องนี้แต่เรื่องนี้โดยรวมแล้วต้องกล่าวถึงเรื่องของนางเอื้อยที่มีความรักและกตัญญูกับ แม่เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบ2ไงคะ ระวังครูสับขาหลอกนะเพราะว่าบางที มันติ๊กไปข้อนี้แต่ครูไม่ได้ตอบข้อนี้นะระวังไว้ให้ดีถ้าไม่ฟังครูสอนนะ มา ในกรอบสี่เหลี่ยมมาดูตามความเชื่อคนโบราณน้ำผึ้งจะมีคุณภาพดีที่สุดคือน้ำผึ้งเดือน 5มักเริ่มในเดือนมีนาคมและเดือนเมษายนของทุกปีเนื่องจากเป็นช่วงอากาศแห้งทำให้น้ำผึ้ง มีความเข้มข้นยังไงคะ สูง ความชื้นต่ำประกอบกับช่วงที่ดอกไม้พืชพันธุ์ในป่า ผลิดอกออกใบทำให้น้ำผึ้งเนี่ยสามารถเก็บน้ำหวานและเกสรดอกไม้หลากหลายชนิด หลากหลายพันธุ์ น้ำผึ้งที่ได้จึงเป็นเสมือนสมุนไพรดีๆนี่เอง ประโยชน์ของน้ำผึ้งคือใช้เป็นอาหารและยารักษาโรคต่างๆ เช่น ลดอาการอักเสบ ลดความดันโลหิต แก้ท้องผูก นอนไม่หลับและแก้ไอ เขาถามว่าข้อใดกล่าวไม่สอดคล้องกับข้อความข้างต้น ให้เวลาคิดค่ะ 1เขาบอกว่าไง น้ำผึ้งสามารถใช้รักษาโรคได้หลายชนิด 2. น้ำผึ้งเดือน 5 มีราคาแพงกว่าน้ำผึ้งเดือนอื่นๆ 3. สภาพอากาศเดือน 5 ส่งผลต่อคุณภาพของน้ำผึ้ง ข้อ 4 น้ำผึ้งในเดือนเมษายนเนี่ยมีคุณภาพดีและมีความเข้มข้นสูง ข้อนี้จึงตอบ ข้อ 2ไงคะ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกว่าราคามันเท่าไหร่ใช่ไหม ใช่ไหม ต่อมาข้อใดไม่ใช่หลักการเล่านิทาน เล่านิทานเนี่ยต้องเสียงดังฟังชัด ต้องเป็นยังไง ต้องทำให้ผู้อื่นเนี่ยสนุกสนานแล้วก็คล้อยตาม ในบางช่วงบางตอนอาจจะแสดงท่าทางหรืออาจจะมีตัวละครเล่าเรื่องไปแล้วก็มีตัวละครประกอบอย่างเช่น การเล่านิทานของน้องอนุบาลใช่ไหมคะ เวลาเขาไปแข่งศิลปะหัตถกรรม หนูก็จะเห็นได้แบบนั้น ใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบอะไรที่ไม่ใช่ จับ keyword ของมันค่ะ ดู จินตนาการภาพก่อน ไม่ต้องจินตนาการเราอ่านเราคิดและเราก็เล่านะจ๊ะ ต่อมา เพราะส่วนใหญ่นิทานมันเป็นไงคะ มีภาพ ถึงแม้ว่าจะมีน้อยหรือมีมากก็ตาม นิทาน ส่วนใหญ่มีภาพนะ น้อยมากที่นิทานจะไม่มีภาพนะ ข้อใดเป็นประโยชน์ที่ได้รับจากการเขียนภาพโครงเรื่อง แผนภาพโครงเรื่อง แผนภาพโครงเรื่อง เมื่อเราเขียนเราจะต้องสรุปความได้ จะต้องรู้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร ใครเป็นพ่อแม่ใครฝั่งซ้ายฝั่งขวา ใครเป็นปู่ย่าใคร ต้องเล่าได้ อย่างเช่นเรื่องรามเกียรติ์ เราจะรู้ไหมท้าวรัสเตียน เป็นปู่ของใคร แล้วเราจะรู้ไหม วงวานยักษ์ ทศกัณฐ์มีลูกกี่คน ถ้าเรา ไม่อ่านและสรุปก่อน เราจะไม่รู้ เราก็ต้องสรุปโดยเขียนเป็นแผนภาพมาเรื่อยๆโยงเป็นเส้นใหญ่มา ใหญ่แมงมุมเลยจะแบบไหนก็แล้วแต่ ท้าวรัสเตียน นางตรีชดา ทศกัณฐ์พิเภก ใครต่อใครอ่านแล้วก็ไล่ไล่ไล่มา อินทรชิต สีดา ใช่ไหม ต่อมาเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบอะไร ข้อนี้จึงตอบการอ่าน มันคือการจับใจความสำคัญของเรื่องได้ไง เพราะถ้าจับใจความไม่ได้ เราจะเขียนแผนภาพโครงเรื่องได้ไหม ไม่ได้ ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของนิทานพื้นบ้าน นิทานพื้นบ้านเนี่ยมันเป็นเรื่องเล่าปากต่อปาก แล้วก็ง่ายๆไม่ซับซ้อน เป็นความเชื่อของชาวบ้าน อย่างเช่นเขาตะกร้าเขาหนีบเขาทับควายอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดนิทานเรื่องไหนมีลายลักษณ์อักษร นั่นจะเป็นตำนานทันที เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ 2 ค่ะ หมดเวลาของครูผึ้งแล้วนะคะ เป็นยังไงคะ ทำได้บ้างหรือเปล่า คิดและทำ และอย่าลืมส่งงานทุกวิชามีค่ามีความหมายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่าลืมไปทบทวนบทเรียนและอย่าลืมทำงานส่งนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย